สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถกระบะที่มีจำหน่ายในบ้านเรา รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้เป็นค่ายรองทำการตลาดมาได้ 10 กว่าปีแล้ว ปัจจุบันมันเหมาะสำหรับคนที่ใจกล้ามองหาความคุ้มค่า เพราะราคามือสองตอนนี้อยู่ที่หลักหมื่น
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียนกาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
Tata Xenon 2.0 ลิตร Dicor Double Cab รถคันนี้เป็นรถในก๊วนลุงนะครับ ลุงพงซื้อซากเอามาซ่อม ที่เห็นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้ค่าใช้จ่ายรวมค่าซื้อรถแล้วอยู่ที่ 60,000 บาทครับซีนอนหรือบางคนรู้จักในชื่อเทลโครายเป็นรถในกลุ่ม mid-size truck หรือว่าปิกอัพของทางทาทามอเตอร์สัญชาติอินเดียครับ ซึ่งในบ้านเราจะรู้จักกันทั่วไปว่าทาทาปิกอัพเปิดตัวครั้งแรกในปี 1998 จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 2 gen ครับ gen ที่ 1 เราจะเรียกว่า phase 1 ในปี 1998 และ gen ที่ 2 หรือว่า phase 2 ในปี 2006 ครับ การทำตลาดในบ้านเรายุคแรกนะครับ จะเป็นรถยนต์นำเข้า จนกระทั่งในปี 2010 ได้ประกอบโดยทาทาธนบุรี และในปี 2011 มีรุ่น CNG ออกมาด้วย ซึ่งถือว่าว้าวมาก จุดเด่นของทาทาก็คือตัวรถมีราคาถูก มีความแข็งแรงและมีความประหยัดครับ แต่ตลาดรถกระบะในบ้านเราถือว่าเป็นตลาดปราบเซียนครับ เพราะมีเจ้าใหญ่หรือว่าค่ายใหญ่เป็นผู้ถือครองตลาด เลยทำให้มันมียอดจำหน่ายไม่หวือหวามากนัก ประกอบกับศูนย์บริการมีไม่เยอะในยุคนั้นอะไหล่หายากทำให้จำนวนรถค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับ ซึ่งต่างจากตลาดในยุโรปนะครับ ทาทาได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และมียอดผลิตสะสมทั่วโลกมากกว่า 8 ล้านคันครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Tata Xenon 2.2 ลิตร Dicor Double Cab gen ที่ 2 หรือเราเรียกว่า phase 2 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2006 จนถึงณปัจจุบัน มีการ Minor Change 1 ครั้งในปี 2016 และคันนี้จดทะเบียนในปี 2009 ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงอย่างหนักอะ เครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้า วางตรง ขับ 2 ขับหลัง ขับวาล์วดิโซ ขนาด 2.2 ลิตร รหัส DW 1 2 4 สูบเรียง double overhead camshaft 16 วาล์ว common rail turbo intercooler 140 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบธรรมดา 5 สปีด เพลทและเลเบลที่รถเดิมควรจะต้องมีในห้องเครื่อง 2 จุดครับ 1 และ 2 และบนฝากระโปรง 1 จุดครับ ออปชั่นอย่างหนึ่งที่ลุงชอบมาก ๆ นะครับ ก็คือไฟส่องห้องเครื่อง เอาไว้ใช้ตอนกลางคืนครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 13.9 วินาที Top Speed 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว 6 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone พร้อมทั้งเหล็กกันโคลงและ torsion beam ด้านหลังเป็น leaf spring หรือว่าเป็นแหนบ ระบบเบรกหน้าเป็น disc หลังเป็น drum พ่วงด้วย ABS EBD และ BA ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 235 70 16 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 195 จนถึง 245 ปัจจุบันคันนี้ใส่ยางขนาด 245 70 16 จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 200 มิลลิเมตร น้ำหนักรถ 1.75 ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.86 ยาว 5.12 สูง 1.76 เมตร ฐานล้อมีความยาว 3.15 เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 75-80 กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ Body on Frame Body Style Pick Up แพลตฟอร์ม X2 แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 65 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมันดีเซล B7 แต่ถ้าดูสเปคจากต่างประเทศนะครับ รองรับจนถึงน้ำมันดีเซล B10 ครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตอนป้ายแดงมีมาให้ 2 ดอก ใครที่เพิ่งเคยมาใช้ทาทาครั้งแรกนะครับ เวลาที่เสียบกุญแจรถแล้วสตาร์ทไม่ติดเงียบหรือว่าดื้อไปเฉยๆเลย ให้ลองดึงกุญแจออกมานะครับ แล้วปลดล็อกที่รีโมท มันเป็นระบบ safety ของเขาครับ กระจกทุกบานจะต้องมีโลโก้ทาทาครับสำหรับราคากระจกหน้าถ้าเปลี่ยนใหม่อยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทครับ เลเบลที่เสา B ครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปเกือบทั้งหมดครับ ยกเว้นบริเวณนี้ที่หุ้มด้วยผ้า ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ล็อกประตู ช่องเก็บของและที่ใส่ขวดน้ำขนาด 600 ซีซี ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ ที่ประตูทั้ง 4 บานมีไฟ welcome light มาให้ครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ไม่มีหนุนหลังมาให้ครับ เป็นรถเกียร์ธรรมดาไม่มีที่พักเท้ามาให้ครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบ 4 ก้านหุ้มด้วยหนัง วงกำลังดี ขนาดเล็กกว่ามือลุงไปนิดนึง แตรจะอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้ 2 ทิศทาง ขึ้นลง ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้ 3 ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวที่เปิดไฟหน้าและที่เปิดไฟตัดหมอกอยู่ทางด้านขวามือ เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลักจากซ้ายไปขวา ความเร็วได้ถึง 200 ด้านล่างเป็นอุณหภูมิน้ำ ตรงกลางเป็นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล Trip A Trip B Overall ขวามือเป็นวัดรอบและน้ำมันครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง มาในแบบเน้นการใช้งานไม่ต้องคิดเยอะครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางมีขนาดใหญ่ ตำแหน่งมองเห็นได้ชัดเจน ขนาบข้างด้วยช่องแอร์ครับ วิทยุติดรถยนต์มีขนาด one DIN แค่พอใช้งานได้ครับ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานมาก ๆ ครับ เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ อากาศภายในภายนอก ปรับอุณหภูมิ เปิดปิดการทำงาน ปรับแรงลมได้ 4 ระดับ โหมดการใช้งาน ที่จุดบุหรี่และที่เขี่ยบุหรี่ครับสำหรับทางด้านซ้ายมือจะเป็นที่วางแก้วหรือ cup holder ขนาดที่ใส่ได้ใหญ่สุดคือ 22 ออนซ์ ถ้าเกินกว่านั้นมันจะติดบริเวณด้านบนครับ เกียร์เป็นแบบธรรมดา 5 speed 1 2 3 4 และ 5 นะครับ เกียร์ถอยจะอยู่ตรงนี้ การใช้งานโดยทั่วไปดีมากครับ คลัตช์ไม่แข็ง สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน ล็อกกระจก เบรกมืออยู่ตรงกลาง วัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยยูริเทน ข้อเสียของเบรกมืออยู่ตรงกลางก็คือทำให้มันขาดพื้นที่วางของครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือวัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปครับ เวลาที่เหงื่อออกนะครับมันจะลื่นและมีขนาดเล็ก ระยะกับพวงมาลัยดีก็จริงแต่ไม่ค่อยลงตัวครับ ปัญหาของรถรุ่นนี้สำหรับลุงนะครับก็คือตำแหน่งการนั่งมันไม่ลงตัวครับ มันขาดขาดเกินเกินอย่างเช่นคอพวงมาลัยครับยาวมากเห็นไหม ดูจากการวัดนะครับ ตัวเบาะก็ค่อนข้างสูงเวลาที่ลุงเข้ามานั่งขับแล้วครับปรับยังไงมันก็ ไม่ลงตัวสักทีเก๊เก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ครับแต่มีขนาดเล็กมากๆลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับวัสดุข้างในนะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูป และที่ฝานะครับมีที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้2ช่อง กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ความกว้างกำลังดีความยาวสั้นกว่าตัวรถไปนิดนึงครับ ไฟส่องห้องโดยสารและไฟส่องแผนที่แยกสวิตช์และแยกดวงไฟการใช้งานกันอย่างชัดเจนครับไฟส่องแผนที่ ใช้สวิตช์2ตัวนี้ครับสำหรับไฟส่องห้องโดยสารจะเป็นสวิตช์ตัวนี้ ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้เพราะเบิกสายไฟมาแล้วครับแต่ยังมาไม่ถึง ม่านบังแดดวัสดุกองแกงครับด้านในเป็นกระดาษอัดนะครับหุ้มด้วยฟองน้ำและหุ้มด้วยพลาสติกอีกทีหนึ่งเวลาใช้งานไปนานๆมันจะเปื่อยครับ มีกระจกสองหน้ามาให้เฉพาะทางด้านซ้ายมือ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคามีมาให้แค่3อันครับวัสดุบุหลังคาพอใช้งานได้ครับ เอกสารและคู่มือครบจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับค่าภาษีรายปีณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2,500 บาทครับ เบาะที่นั่งคนขับแค่พอนั่งได้ครับถ้าเปรียบเทียบกับรถกระบะแบบ4ประตูในยุคเดียวกัน วัสดุเป็นหนังนะครับบริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราตรงนี้เป็นหนังรูบริเวณด้านข้างเป็นหนังทึบ ตัวเบาะใหญ่แบกว้าง พนักพิงนะครับปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไปคนตัวใหญ่นั่งได้ครับหัวหมอนปรับความสูงได้5ระดับครับตำแหน่งองศาถือว่าดีนะอันนี้มีเซอร์ไพรส์ครับ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับด้วยมือได้4ทิศทางเดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิงระดับสายตาลุงอยู่สูงกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณครึ่งนิ้วครับ legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่1กำปั้นครับ พื้นที่วางเท้าเหมือนจะดีนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันคืออีหยังเนาะ นี่แหละครับคือปัญหาของทาทาที่ลุงบอกว่ามันออกแบบไม่ได้ลงตัวขาซ้ายติดซุ้มล้อนิดนึงครับขยับประมาณ2นิ้วเหยียดที่สุด เวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้วจะมีระยะห่างจากคอนโซลประมาณ2นิ้วครับ เฮดรูม มีอยู่ 2 กำปั้นครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้ง 4 บาน ประตูด้านหน้าเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังนิดนึงครับ และด้านหลังไม่ติดที่เสาซีครับ แผงประตูแถว 2 วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปเกือบทั้งหมด ยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็นผ้าครับ ช่องเก็บของและที่ใส่ขวดน้ำขนาด 600 ซีซี ลึกประมาณ 1 ฝ่ามือครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าไม่มีกระเป๋าจิงโจ้หรือกระเป๋าใส่เอกสารมาให้ครับ ไฟ 2 ห้องโดยสารแถว 2 อยู่ระหว่างเบาะคู่หน้าครับ เบาะที่นั่งแถว 2 โดยรวมแค่พอนั่งได้ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับค่ายรถตลาดห่างชั้นกันอยู่พอสมควรครับ ตัวเบาะใหญ่กว้างแบก็จริงครับ แต่องศามันชันขึ้นมา เวลานั่งแล้วจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ พนักพิงชันพอสมควร เวลานั่งแล้วนะครับ รู้สึกเหมือนกันนั่งงอเข่าแล้วก็กดหน้าท้องอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลานั่งทางไกลเมื่อยครับ หัวหมอนเป็นแบบ fix ตำแหน่งนะครับ เวลาใช้งานจริงไม่ดี Headroom มีอยู่ 1กำปั้นครับ Legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่ประมาณ 1 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดี รางเบาะด้านหน้าสูง สอดเท้าได้สุด ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 ไม่มีหัวหมอนมาให้ พนักพิงค่อนข้างชันเวลานั่งแล้วมันค้ำหลัง ตัวเบาะ นั่งได้ดีก็จริงครับ แต่มันจมทำให้เวลานั่งทางไกลรู้สึกอึดอัด ที่วางเท้ามีเป็นของตัวเอง เนื่องจากว่าอุโมงค์เพลาขับไม่ใหญ่นะครับ สามารถวางเท้าได้ แต่แชร์พื้นที่วางเท้านั่งได้สบายกว่าครับ ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้ก็จริง แต่โดยรวมนะครับ ลุงว่าไม่เหมาะเด็กนั่งได้ดีกว่าครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ 3 จุดนะครับ เก็บไม่ดีนั่งมีทิ่มดักและตำแหน่งเบาะคนที่ 5 เป็นแบบล็อก 2 จุดครับ ด้านหลังเบาะแถว 2 เป็นที่เก็บเครื่องมือและแม่แรงครับ ดึงสายตรงนี้และพับลงครับ แม่แรงสำหรับเครื่องมืออยู่ตรงนี้ครับ ที่เปิดท้ายฝากระบะนะครับ จะอยู่ตรงกลาง พื้นที่เก็บสัมภาระจะมีอยู่ 870 ลิตรครับ แต่ถ้าเป็นตอนครึ่งหรือว่าแคปจะมีอยู่ 1,105 ลิตรสำหรับหัวเดี่ยวหรือว่ากระสือจะมีพื้นที่ทั้งหมด 1,230 ลิตรครับ พื้นที่ขนาดนี้ขนสัมภาระได้สบายครับ ยางอะไหล่จะเป็นแบบล้อกระทะอยู่ใต้กระบะครับ
ข้อดี 1. เครื่องยนต์ทนทานใช้งานได้ดี อันนี้ลุงพูดถึงเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ
2. อัตราสิ้นเปลือง ดี ประหยัด กินน้ำมันน้อย เหมาะกับการบรรทุกครับ 3. ระบบช่วงล่าง ทน ถึก ขนของได้เยอะ 4. ค่าซ่อม ค่าดูแลรักษาต่ำ อะไหล่ไม่แพง ยกเว้นหัวฉีดครับ 5. ราคามือสองถูกมากๆ แบบปีไม่ลึก ในงบไม่เกินแสน สามารถหารถขับเคลื่อน 4 ล้อมาใช้ได้
ข้อเสีย 1. เป็นเทคโนโลยีเก่าดูล้าหลังแต่ซ่อมง่ายครับ 2. การออกแบบภายในห้องโดยสารยังไม่ค่อยลงตัว เช่นตำแหน่งการนั่งนะครับดูค่อนข้างอึดอัด คอพวงมาลัยยาวทำให้จับพวงมาลัยไม่สะดวก ตำแหน่งแป้นเบรกคลัตช์แล้วก็คันเร่งครับที่มันเอียงไปทางด้านขวามือ 3. การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารไม่ค่อยดีนัก ความเร็วเกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ คุยกันไม่ค่อยได้ยินละ 4. ไม่ควรเป็นรถคันเดียวในบ้าน 5. ศูนย์บริการและอู่เฉพาะมีน้อย รถสภาพเดิมดีๆ หาได้ยาก อะไหล่ต้องรู้แหล่งซื้อ ออนไลน์ช่วยได้ครับ แต่ต้องแม่นจริงๆ ว่าต้องใช้โค้ดตัวไหน และอะไหล่ของรถค่ายนี้ใช้ร่วมกับใครไม่ได้ครับ อาการประจำรุ่น 1. หัวฉีดเสีย ของเดิมจะเป็นรหัส E4 ฉีดที่ 140 นะครับ แต่บางคนนะครับซื้อมาจากออนไลน์ เอาหัว E5 150 cc มาใช้ มันใช้ด้วยกันไม่ได้ครับ 2. อาการรถเร่งไม่ขึ้น แต่เช็คเครื่องยนต์แล้วปกติ ให้ไปเช็คที่สวิตช์เบรกครับ ถ้าเสียรถจะเป็นอาการแบบนี้ 3. ระบบจ่ายน้ำมันทำงานผิดปกติ อย่างแรกให้เช็คที่กรองทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อย่างที่ 2 เช็คปั๊มแรงดันครับ 4. ระบบสายไฟรวนหรือว่ากล่องพัง ส่วนใหญ่ที่เจอมักจะเกิดจากการดัดแปลงแบบไม่มีความรู้และความเข้าใจ ต้องใจเย็นๆ ค่อยเช็คครับ 5. รถสตาร์ทติดยากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรถเทคโนโลยีเก่า อย่างแรกที่ควรเช็คก็คือหัวเผาครับ
อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 10-12 กิโลลิตร นอกเมือง 14-15 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 12-14 กิโลลิตร ถือว่าประหยัดใช้ได้เลยครับ คู่เปรียบในรถแบบเดียวกัน 1. Toyota Hilux 2. Isuzu D-Max 3. Mazda BT 50 4. Mitsubishi Triton และ 5. Nissan Navara ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ 550,000 จนถึง 740,000 บาท ราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 จนถึง 80,000 บาทครับ กับ Tata Xenon คำถามส่วนใหญ่ที่เจอก็คือเล่นได้ไหม ส่วนตัวสำหรับกวนลุงนะครับ ตอบว่าเล่นได้ แต่ที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเล่น เพราะ 1. แหล่งอะไหล่ครับ ไม่รู้ว่าจะหาซื้อกันที่ไหน 2. ตัวรถนะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ค่อนข้างช้ำ เนื่องจากว่าเวลาหาอะไหล่ไม่ได้นะครับ ไปหาช่าง ช่างก็จะดัดแปลงเอาตามมีตามเกิด ใช้มาได้ในระดับหนึ่ง แล้วมันมีปัญหาอีก พอไปไม่ไหวก็จะขายทิ้งออกมาในราคาถูก ทั้งที่ในความเป็นจริงนะครับ ตัวทาทาเนี่ยอะไหล่ทั้งมือหนึ่งและมือสองมีเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะมือสองในบ้านเราเนี่ยราคาถูกถูก ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณไม่ควรจะเกิน 100,000 บาท คุณจะสามารถหากระบะ 4 ประตู ทั้งในแบบขับ 2 และแบบขับ 4 มาใช้งานได้ ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ สำหรับ Tata Xenon นะครับ ช่วงล่างเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับกระบะในยุคเดียวกันอ่ะมันแข็งกระด้างกว่าพอสมควรครับ เพราะเป็นเทคโนโลยีเก่านะ หลายๆ รุ่นในยุคนั้นเป็นคอยล์สปริงแล้วแต่ตัวนี้ไม่ใช่ เลยทำให้ มันไม่เหมาะกับการนั่งครับ แต่ในเรื่องของการใช้งานหรือว่าบรรทุกเนี่ย ค่าดูแลรักษาต่ำจริง ในเรื่องของเครื่องยนต์ครับ ตัวเครื่องดีเซลปัญหาของรุ่นนี้ก็คือนะครับ เทคโนโลยีนะครับของตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นแบบยุโรป แต่ดันใช้หัวฉีด common rail แบบญี่ปุ่น เลยทำให้มันหาใครนะครับร่วมด้วยไม่ได้ จะต้องเป็นเอกเทศของเขาต่างหาก ซึ่งจะต่างกับในตัวเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เพราะสามารถหาอะไหล่เทียบกับรถในตระกูลเปอร์โยกับซีตรองได้ เก็บไว้เป็นข้อมูลครับ